อ่ะพี่เต้ยเอาอะไรมา
พี่เอาอะไรมาเหรอ
เออ
พี่เอาขวดยาสระผมมาจากในห้องน้ำ
เหรอ
ใช่
ของแอร์เอากระเป๋าตังค์มา
จริงหรือเปล่า
จริงกระเป๋าตังค์ของแอร์
เธอลองเอามือเกาให้หน่อยเกากระเป๋าตังค์หน่อยสิ ใช่เหรอกระเป๋าตังค์เสียงกันเลยแอร์
ใช่กระเป๋าตังค์
ไม่จริง
จริงพี่เต้ยเอาอะไรมานะยาสระผมใช่ไหม
เออกระเป๋ายาสระผม
ลองเคาะดิ เฮ้ยเป็นไปได้นะเป็นไปได้นะ ไม่เป็นไปได้
<laughs> ไหนเธอลองเปิดกระเป๋าเงินแบบเอาพับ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 ให้มันตีกันให้ฉันได้ยินหน่อย <laughs> ใช่เหรอวะ มันไม่ใช่เสียงแบบกระเป๋าเงินพับกันนะแอร์
ใช่เอาใหม่ฟังดีๆนะ
อืม <laughs>
เขย่าเขย่าถ้ามันเป็นแชมพูมันต้องเขย่าได้
หลับตายัง
เขย่าดังๆหลับตาละ มันไม่ใช่แชมพูพี่เต้ยอ๋อแชมูพูหมดเดี๋ยวผสมน้ำเปล่าเหรอ
แชมพ <laughs> ใช่ผสมน้ำเปล่า มันต้องมีบัตรอยู่ข้างในนั้นมึงเอาเธอลองเอาบัตรดึงออกมาให้ฉันได้ยินเสียงดึงบัตรออกมาจากกระเป๋าเงิน
แอมไม่มีบาทแอมไม่มีบาท
ไม่มีได้ไง
โอเคได้ได้ได้ฟังนะ
เออ อุ๊ยอุ๊ยนี่เหมือน
พี่เต้ยลองเอามาขูดกับโต๊ะดูก็ได้
ถึงเวลาตอบแล้วค่ะหมดเวลาค่ะ
แอร์ขอทายว่าของพี่เต้ยขวดน้ำ
ไม่ใช่ <laughs> พี่ขอทางของแอร์เป็นกระป๋องแป้งหน้าโต๊ะเครื่องสำอาง
ทายของแอร์มา เฉลยไหนเราไม่ได้ไปเลย
โอ้ยแรงมาก <laughs> แรงมาก
ก็มันมีเสียงอะต้องเขย่าอะ
จบไม่มีใครทายถูกค่ะ